สวัสดีครับเพจรถไถพรวนดินกับญี่ปุ่นนะครับวันนี้เรามา test นะครับให้กับลูกค้านะครับจังหวัดบึงกาฬนะครับ คลิปมันยังทำไม่ได้นะครับพี่เพราะว่าดินมันยังเปียกๆอยู่เลยครับ นี่พื้นลูกรังนะครับ อ่าครับเดี๋ยวเริ่มต้นนะครับเรามาเปิดสวิตช์นะครับ on off อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดน้ำมันนะครับ นี่ครับ เปิดตัวนี้ครับตัวนี้มีตัวถมน้ำมันทิ้งนะครับ เราบิดลงมาครับนี่ครับมีถมน้ำมันทิ้งได้นะครับอ่ะบิดขึ้นนะครับ แล้วก็ โชกได้เลยครับ กระตุกได้เลยครับ อ่าประมาณนี้ครับ คือถ้าเกิดเครื่องร้อนแล้วไม่ต้องโชกนะครับตัวนี้ไม่ต้องไม่ต้องโชกแล้วก็สวิตช์นี่นะครับ มี low high นะครับตัวนี้ low high อยู่ด้านล่างนี่ครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้แล้วนะครับ ทางด้านตัวนี้นะครับ บีบแล้วปรับสูงต่ำนะครับตัวนี้อ่ะอิซิกิแลนด์มินิ ด้านนี้คือตัวโรตารี่นะครับ ตัวทำงานโรตารี่ด้านล่าง นะครับแล้วก็ ตัวนี้คือหมุนแฮนด์นะครับ เป็นหมุนแฮนด์เอาไว้สาดดินนะครับ ระบบตัวนี้นี่ครับ สับตัวนี้คือลูกเตะสายพานนะครับอันนี้คือตัวปลดไว้อ่าเรามาดูเกียร์หนึ่งกันเลยครับ นี่นะครับอันนี้เกียร์หนึ่งนะครับ low อยู่ทางด้านขวานะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูเกียร์สองครับ ปลดมา high นะครับอันนี้คือเกียร์สอง มาดูเกียร์สามกันครับ สามก็เข้า กดไปทาง low ก่อนนะครับ แล้วสับนี่ครับมีเกียร์บอกหนึ่งสองสามนะครับ อันนี้เกียร์สามครับ ถ้าเกิดจะใส่สี่ก็ตบมาเป็น high นะครับ นี่เกียร์สี่ครับยิ่งเร่งยิ่งไวนะครับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวมาดูถอยหลังเกียร์หนึ่งครับ ถอยหลังเกียร์หนึ่งก็ตกมาที่ low นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูเกียร์สองครับ จะประมาณนี้นะครับ ดูเกียร์สามครับ เลื่อนนะครับมีตัวล็อกอยู่นะครับตรงนี้ เกียร์สาม อ่ามาดูสี่นะครับ เกียร์สี่ก็จะไวหน่อยนะครับนี่ ส่วนมากเขาไม่ได้ให้ใช้งานนะเพราะว่า เขาไม่มีมาบอกนะครับคือเขาไม่ให้ใช้งานแต่คันนี้หลักๆแล้วจะมีสี่เกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังครับโรตารี่นะครับก็ตัวนี้เลย สับ ดันมาข้างหน้านะครับจะทำงานนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดต้องการให้รอบ รอบไวนะครับ สับตัวนี้นะครับ กลับโซ่ได้นะครับตัวนี้ ส่งลูกค้าจังหวัดบึงกาฬครับ เป็นระบบกำเร็วอิสระสองข้างนะครับ ตอนละหมุนแฮนด์ ตัวนี้ยกขึ้นนะครับ เอาไว้ตำแหน่งตอนเรา จะสาดดินจะได้เข้าเกียร์ง่ายๆครับ นี่ครับจะไวขึ้นเยอะ อ่า หลักๆแล้วจะประมาณนี้นะครับถอดโรตารี่ได้นะครับคันนี้ซูซูกิแกรนด์มินิ เปิดปีกได้นะครับคันนี้หมุนเปิดปีกตัวนี้ นี่ครับ ต้องการให้สาดให้ไกลให้แคบแค่ไหนนะครับปรับได้ ปีกข้างก็ปรับได้นะครับนี่ อันนี้ครับจะส่งโดยรถขนส่งนะครับมารับรถแล้วนะครับ รอรับปลายทางได้เลยนะครับลูกค้า จะส่งให้วันนี้ถึงพรุ่งนี้นะครับ วันนี้นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ